ได้เวลาแล้วกับคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตกับกิจกรรมปฐมนิเทศและบายศรีสู่ขวัญนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2555 ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากท่านคณบดีร่วมเปิดงานและกล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักเฟชชี่ใหม่ของคณะพยาบาลกันนั้น ไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับท่านผู้ปกครอง ที่นักศึกษาเนี่ย สามารถแข่งขันเข้ามาเรียนตรงนี้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่า จะง่ายๆนะคะมีผู้ที่สมัครจำนวนมากแล้วก็บุตรหลานของเราเนี่ยก็สามารถสอบผ่านมาได้นะคะ ในการที่เราจะรับนักศึกษาใหม่นั้นเนี่ยมีเรื่องที่ หลายเรื่องที่เราจะต้องพิจารณา นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ นอกจากความเก่งทางด้านวิชาการแล้วเนี่ย เราจะมีความเก่ง มีความโดดเด่นในเรื่องของบุคลิกด้วย เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ถือว่าทุกคนบุคลิกดีกันทุกคนนะคะเพราะว่าถูกเลือกมาแล้วดีหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจ ค่ะ
งานนี้นอกจากจะเป็นการต้อนรับนักศึกษาใหม่คณะพยาบาลแล้ว ยังเป็นการแนะนำให้รู้จักอาจารย์และสถานที่ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ
หน้าที่ของเรานะคะจะทำหน้าที่สนับสนุนการศึกษานะคะอยู่ภายใต้การดูแลของท่านรองนะคะ รองอธิการฝ่ายกิจการนักศึกษาค่ะนะคะหน้าที่ของเราทำอะไรบ้างหน้าที่แรกนะคะหน้าที่ของศูนย์ของเรานะคะจะให้บริการด้านข้อมูลข่าวสารนะคะทางการศึกษาแล้วก็บริการทุนการศึกษาทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะ
ระบบบริหารการศึกษานั้นนะคะมันก็จะมีการทำรายการผ่านตู้ kiosk ถามว่าตู้ตรงนี้อยู่ที่ไหนจะอยู่ตามตึกนะมีทั้งที่พยาบาลศาสตร์แล้วก็ทั้งในมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นสามารถทำรายการอะไรได้บ้างในตู้นั้นนะคะก็มันก็ลักษณะคล้ายๆกับเหมือนกับตู้ ATM นั่นแหละนะคะมันก็จะมีรายการแสดงเกรดเช็คเกรดได้นะแสดงผลการชำระค่าเทอมนะคะตรวจสอบรายวิชาที่ลงทะเบียน
จริงๆในสิ่งที่ครูพูดไปเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นงานบริการของ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะขอใบคำร้องการเป็นนักศึกษาหรือว่าใบรับรองการเป็นนักศึกษาได้อย่างน้อยคนละ1ฉบับ ฟรี ฟรีนะคะแต่ถ้าเกิดจะขอในฉบับที่2 3 4ต้องมีค่าธรรมเนียม
สำหรับช่วงบ่ายน้องๆเฟชชี่จะได้พบกับการแสดงของรุ่นพี่ แต่จะเป็นการแสดงอะไรเพื่อต้อนรับน้องใหม่กันบ้างไปดูกันต่อเลยค่ะ
ลมพัด ผ่านเคยขจร เก กระถินส่งกลิ่นหอม พอกวนเสร็จก็นำมาตากนะคะ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นการรำสี่ภาคที่สนุกสนานเป็นจุดสุดยอดของแต่ละภาคการร่ายรำที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาคอย่างงดงามและสนุกสนานมากเลยนะคะ
หลังจากที่น้องใหม่เฟชชี่ได้ดูการแสดงของรุ่นพี่กันไปแล้ว ก็ถึงนาทีอันสำคัญสำหรับน้องใหม่ กับพิธีรับเข็มสัญลักษณ์วิชาชีพพยาบาล และผูกข้อไม้ข้อมือในฐานะที่ได้เป็นศิษย์คณะพยาบาลอีกด้วยค่ะ
ความรักสากลนะคะ เป็นสัญลักษณ์รูปตะเกียง ซึ่งสำหรับที่มาของการใช้ยามค่ำคืนนะคะ เธอก็จะถือ เรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เป็นอีกภาพนะคะที่อยู่อย่าง
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับงานปฐมนิเทศและบายศรีสู่ขวัญของเพื่อนๆจากคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตยังไงก็ขอให้น้องใหม่เฟชชี่ทุกคนใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างคุ้มค่ากันทุกคนนะคะ